เดี๋ยวเฮียต้อยทดสอบเปิดเสียง เปิดตั้งแต่ระดับ 20% 30% 40% 50% 80% จน 100% เลยฮะ ว่าเสียงเนี่ย จะแตกไหม อันนี้เปิดสัก 20% ก่อนนะลูกค้า
เยละนานา ต้องพึ่งอาภาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำแกที่งำมาลายเป พอรู้แล้วก็ต้องไปเจอกันเองนะ ทำเพลงให้แน่นอน มาอย่างนั้นสายเอว